คลิปนี้นะครับก็อยากจะมาพูดถึงข่าวนะครับที่ว่าพรรคเพื่อไทยนะครับจะถอยเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราปมจริยธรรมนะครับนะก็จากที่มีความคิดว่าจะแก้ไขนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อให้การเมืองมันมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งในตำแหน่งหน้าที่การงานมากขึ้นไม่ต้องไปตกอยู่ภายใต้การ อนัตหรือการ กำหนดทิศทางโดย องค์กรอิสระมากจนเกินไปนะครับซึ่งก็มีแนวความคิดที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกับพรรคประชาชนแล้วก็พรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายเป็นประชาธิปไตยนะครับนะแต่ว่าก็เป็นผมเห็นว่าตอนแรกมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ตอนเลือก ปีหกหกขึ้นมาแล้วว่าพี่น้องประชาชนนะครับฝั่งรัฐบาลเนี่ยเออฝั่ง ฝั่งประชาธิปไตยนะได้เลือกพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยซึ่งตอนนั้นพรรค เพื่อไทยเนี่ยก็ยังอยู่ฝั่งประชาธิปไตยอยู่นะครับนะพี่น้องประชาชนเลยเลือกเข้ามาล้นหลามรวมกันแล้วเนี่ยก็เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศนะครับนะอยากให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยนะครับแต่พอได้ยิน ข่าวหรือว่าพรรคประชาธิปไตยจะถอยนะครับจะถอยเรื่องครับผมแก้รัฐธรรมนูญนั่นหมายถึงว่า พรรคเพื่อไทยนะครับ ยอม สยบกับอำนาจนิยมนะครับที่เข้ามาควบคุมนะฮะแล้วก็ไม่ให้พรรคเพื่อไทยนะครับแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้เพราะว่าถ้าการแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้ได้นะครับก็จะทำให้อำนาจฝั่งประชาธิปไตยนะครับจะมีอำนาจเหนือฝั่ง ไม่อยู่ภายใต้อำนาจของฝั่งอนุรักษ์นิยมอีกต่อไปถูกไหมครับแต่ประเด็นนี้นะครับพรรคเพื่อไทยไม่กล้าเสี่ยงนั่นพอไม่เสี่ยงปุ๊บทั้งทั้งที่พรรคเพื่อไทยมีอาวุธอยู่ในมือที่เหนือกว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมเพราะว่ามีอำนาจในการยุบสภาอยู่ในมือถ้าเกิดว่าถ้าใช้อำนาจในการยุบสภาไปขู่กับทางฝั่งตรงข้ามนะครับเชื่อเถอะครับว่ามันก็ฝั่งตรงข้ามยังไงก็ต้องยอมนะแต่ในเมื่อ พรรคเพื่อไทยไม่กล้าที่จะสู้นะครับไม่กล้าที่จะสู้เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนนะครับก็คงจะฝากความหวังนะครับในเรื่องการที่จะ ให้ประเทศนะครับหลุดออกจาก วงจรอำนาจนิยมนะครับนะก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็จะมาบอกว่าตัวเองเป็นเสรีนิยมก็คงจะยากนะครับนะเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็คงไม่จะไม่สามารถที่จะคาดหวังนะครับกับพรรคเพื่อไทยได้อีกต่อไปนะครับนะเพราะว่ามีอำนาจอยู่ในมือแต่ไม่ได้กล้าทำนะครับนะก็ยอมสยบเป็นหมากตัวนึงนะครับให้กับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเขาก็ สามารถที่จะบังคับให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการอย่างไรก็ได้ถูกไหมครับนะเพราะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้โอกาสที่ทางพรรคเพื่อไทยจะแก้เศรษฐกิจตามที่แก้ปากท้องให้พี่น้องประชาชนก็ยากครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับนะมันไม่มีทางที่จะ แก้เศรษฐกิจได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่จะมีแนวโน้มที่จะแก้เศรษฐกิจนะครับทางอำนาจนิยมเขาก็จะต่อรองกับคุณตรงเนี้ยนะครับนะว่าถ้าคุณจะทำแบบนี้เมื่อไหร่จะหลุดพัฒนาประเทศให้เป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่คุณก็มีโอกาสที่จะหลุดจากรัฐบาลเมื่อนั้นนะครับนั้นเพราะงั้นโอกาสที่ประเทศไทยที่จะพัฒนาทางด้านการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมก็ฝากความหวังให้กับพรรคเพื่อไทยไม่ได้ครับ